ฮัลโหลทุกคนพลอยจัดกระบะมาให้อีกหนึ่งคันแล้วนะคะ คันนี้เป็น Revo Z Edition สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะคะ ใครตามหารถตัวเตี้ยนะคะ รถ สี่ ประตูนะคะ คันนี้จะบอกว่าได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ ห้าหมื่น โลนะคะ มาพร้อม book service ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกจุดเลยค่ะนะคะ รถ สี่ ประตูตัวเตี้ยนะคะ จัดทรงลงแม็กให้หล่อๆเลย กระจังหน้าโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไฟหน้าฮาโลเจนนะนะคะ นี่ค่ะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงแบบคาร์บอนแบบนี้ด้วยจ้ะ มาดูในส่วนของล้อกันนะคะ ลงแม็กนะคะ แล้วก็ยางคุณภาพดีนะคะ ไว้ให้แล้วค่ะ เป็นยางขอบ สิบแปด นั่นเอง กระจกด้านข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกด้วยค่ะ มือจับนะคะ ลายเคฟลาสวยๆเลยทุกคนนะคะ นี่ รถนะคะ แต่งความหล่อมาให้นะคะ พร้อมใช้งาน พร้อมลุย พร้อมหล่อเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวพลอยจะขัดเคลือบสีทำสปาให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ให้นะคะ ให้ลูกค้ารับรถไปแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ นี่ รอบคันนะคะ เดิมๆเลยตัว Z Edition นะคะ มาดูกันที่ภายในนะคะ นี่นะคะ ห้องนะคะ ผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้พื้นที่แบบกว้างๆ สบายๆ แบบนี้เลยนะคะ มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะคะ ที่วางแก้วสองตำแหน่งแบบนี้มาให้เลยนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สำหรับที่นั่งคนขับค่ะ นี่เลยนะคะ ได้เบาะผ้านะคะ ลายสวยๆเลยนะ นี่เลยนะคะ เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ เพิ่งเข้ามาเลย รถปียี่สิบเอ็ดค่ะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกจุดเลย คันนี้นะคะก็เป็นรถนะคะ ที่ให้ออปชั่นมากำลังดีนะคะ ให้ดูว่ามีวิทยุบลูทูธ Audio ยู เอส บี นะคะ เชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น Android iPod นะคะ ได้หมดเลย เชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ได้ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ปรับฟังเพลงกันได้ง่ายๆเลยนะคะ คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ให้ดูว่าเพื่อนๆสามารถขับแบบ Eco Mode Power Mode ได้นะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะพลอยเองเป็นผู้หญิงยังอยากขับเลยอะทุกคนนะคะ นี่ book service ติดรถมาให้แล้วนะคะ นี่นะคะ เก๊ใส่แว่นนะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ ติดพร้อมใช้งานม่านบังแดดนะทุกคนนะคะ คันนี้ก็เป็นรถบ้านเดิมๆอีกหนึ่งคัน ที่พร้อม ให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆเลยนะคะ ดูกล้องหลังกันไหม มีกล้องหลังไหมอ๋อ นะคะเขามีเซ็นเซอร์ให้นะคะนี่มี Android นะคะเนี่ยลองกดปุ่มตรงนี้นะ วิทยุ นะคะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นสะพานข้ามแยกหรือว่าสกายวอล์กนะคะสิ่งที่ดิฉันกังวลนะคะก็คือเรื่อง
เอฟ เอ็มเอเอ็ม คือเป็นจอทัชสกรีน ใช้งานกันแบบง่ายๆ สนุกๆ เลยอะทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะกับ หนึ่ง คันนี้นะคะ Revo Z Edition สองจุดสี่ นะคะ รถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไป ห้าหมื่น โล คันนี้ราคาพิเศษเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อยากได้คันนี้เป็นเจ้าของนะคะ รีบจับรีบจองนะคะ รายได้ หมื่นหกพัน ขึ้นไปก็เป็นเจ้าของคนเดียวได้แล้วนะ ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทค่ะ ถ้าสำหรับปีแรกนะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เอาล่ะนะคะ คลิปนี้อาจจะสั้นนะคะ เพราะออปชันเขาก็ นะคะ จัดเต็มให้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อยากได้รถนะคะ สี่ประตูเตี้ยนะคะ จัดทรงลงแม็กให้นะคะ คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆ ซื้อรถตอนนี้คุ้มที่สุดแล้วนะคะ ถูกที่สุดเลยนะคะ กับราคาพิเศษ สี่เก้าเก้า นะคะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ